ในกรณีที่ สถานที่สเต็ปพื้นหน้าต่ำแล้วด้านหลังสูง แบบนี้ในกรณีที่เราไม่สามารถจะยกพื้นให้เสมอกันได้ หรือทำให้ตรงนี้สูงกว่าตรงนู้นได้ อีกหนึ่งวิธีในการแก้คุณต้องเอาห้องที่ส่งผลในเรื่องทรัพย์ อยู่ก่อนพื้นที่ยกสูง นะคะ อันนี้คือเป็นวิธีเดียวในการแก้ไขเลย เพราะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่าเอาผนังเบาตรงนี้ออก แล้วเราก็จะทำเป็นห้องน้ำตรงนี้นะคะ ประตูห้องน้ำจับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้ผลักเข้าไปแบบนี้นะคะ ลองดูว่าได้ขนาด แปดสิบ สองเมตรไหม ถ้าไม่ได้พื้นที่มันเล็กก็เป็น เจ็ดสิบ สองเมตร ถ้าไม่ได้สองเมตร คือเอาเท่าขนาดที่เราพอทำได้ แต่พอยที่สำคัญก็คือเปิดประตูมาพื้นห้องน้ำต้องต่ำลง สิบ เซน ชักโครกหันมาทางนี้ แล้วก็ไออ่างล้างมืออยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ติด อันเนี้ยคือหัวใจสำคัญของธุรกิจร้านทอง นะคะ ส่วนพื้นข้างในตรงนั้น บ่อย เพราะว่ากระแสทรัพย์เข้ามาปุ๊บ คุณเก็บทรัพย์เรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าไม่เต็มร้อยนะ เพราะว่าห้องน้ำที่ดีที่สุดต้องอยู่หลังสุดของตัวบ้าน